มันเป็นแบบเป็นหมูแบบ
คุณกินอิ่มแล้วคุณก็ต้องใส่ค่ะ
เกาเกา
จุ๋มผมยังกินไม่เสร็จ
ก็บอกว่ามันเกาหลีแบบ เกาหลีเกาหลี
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูพูดแล้วพี่พี่ทำผูทำมือไงนะ
เกา
แสบแก้วหูเนี่ย
พี่จุ๋ม
ยืดดังมาก
คือมันมันหลายรอบละ
นี่
ไม่มันเห็นควันนะทำไงอ่ะ
ทำไมมันถึงเกาหลีขนาดนี้
ถ้าไม่
เพราะว่ารู้ป่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่า
มันเป็นความลับหนูไม่บอก
ฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่พีทรู้แล้วคนอื่นเขาก็จะมาลอกเลียนแบบหนู
ไม่แล้วแบบรสชาติมันเหมือนร้านเลยจริงๆรอบเนี้ย
มันเห็นควันอ่ะ
คือแบบ
รอบที่ก่อนไม่ได้อร่อยใช่ไหมคะ
รอบก่อนไม่อร่อยเท่านี้อันนี้คือหมักอร่อยมาก
แสดงว่า แสดงว่าหมูอะไร คนละยี่ห้อที่หมักอะ เราดูเราไปดูยี่ห้อ
ฉันรู้อย่าหยิบออกมาเชียว
เอาเหรอจำได้เหรอ
ฉันจำของฉันได้คนเดียว
คืออะไรเหรอ
ถ้าไปห้างอื่นจำได้ปะ
แล้วผมไม่บอกเคล็ดลับนี้เหรอ
มันง่ายมากเราแค่ฉลาดเลือก
ไม่เหรอนี่เราหมักเองหรือว่ามันหมักมาเลยอ่ะ
มันหมักมากค่ะ
หนูหมักมาให้
รู้สึกดีมาก
แต่ว่า
อันเนี้ย
มันหมักมันหมักเหมือนเกาหลีเลย
อันนี้เป็นชิ้นอย่างนี้เนื้อดูดีไหม
ดูดี
แต่ไม่รู้เหนียวเปล่าไม่รู้นะ
เขาเก่า
ไม่เหนียวนะดู น่าจะนุ่มเพราะมันเป็นสันใน
แต่ที่โครงหมูดีมาก ทุกคนที่โครงหมูดีมาก เหลือเชื่อ
อารมณ์เหมือนแบบกลับมาบ้านแล้วผู้ชายชมว่าแบบฝีมือทำอร่อยอะ แต่ความจริงคือไปเลือกซื้อมาทางนั้นอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละมันต้องใช้ฝีมือในการเลือกซื้อ
แต่ก็เลือกซื้อก็ยังอืม
ฝีมือไม่ต้องเน้นเลือก
พี่อิงพี่อิงเอาเค้กมาฝากครบรอบสามเดือน
อ๋อ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มีรูปข้างล่างด้วยเขารูปมาให้ ทุกคนมันดีมาก ใครชอบกิน ซี่โครงหมูเกาหลีอันนี้คือเหมือนเป๊ะ อืม แล้วแบบอันเนี้ยอร่อยมากไอ้อย่างเงี้ยครับ
เวอร์ไปเปล่าวะ
อะไรนะพี่
มันไม่มันเลย
นี่มันเป็นปาร์ตี้ครบรอบสามเดือนไงคะพี่พีทที่หนูตั้งใจทำเมนูอาหารไว้ให้พี่พีทรอพี่พีทกลับบ้านเลยอ่ะ
ดีใจจำบุ๋มอยู่กับพีท
แต่พรุ่งนี้หนูกลับบ้านนะรู้ยัง
แล้วก็เจอกันอีกทีวันศุกร์เลยนะ วันพุธวันพุธเราเจอกันที่บ้านหนู แต่ว่าแล้วหนูก็
อันนี้หมู
แล้วหนูก็เจอเขาอีกทีวันศุกร์วันศุกร์นี้เดี๋ยวไปเวียงจันทร์แล้วนะครับ
ที่จริงอันนี้เอา
เจอกันที่สนามบิน
หมูเขาหมักไว้ไอ้นี่มันเข้าเนื้อนะสงสัยเนาะ น้ำหมัก
มีของขวัญเรื่องหมูเก่ง เรื่องหมูเก่งมีของขวัญแล้ว
อันนี้ผมกินอีกปะ คุณพีชไม่น่าจะกิน
พี่พีทพรุ่งนี้อยากกินหมูย่างไหมจะให้พี่จุ๋มพี่จุ๋มเขาทำมาให้ตอนเช้าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะพาหมูกลับ
เอาอัน
หุง
เพราะ
เนี้ย
ข้าวนะคุณพีนะแล้วก็ย่าง
ว่าเพราะว่าพี่พีเนี่ยไม่น่าจะได้กินไง
โอ้ยเขาไม่คืออันนี้คืออันเนี้ย
งั้นเราเอาอันนี้กลับอันนี้ย่างให้คุณพีชน่าจะกินไม่หมดมันเยอะอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราก็หุงข้าว
อร่อยมาก อร่อยมาก
อันนี้เกลียดเลยคุณว่า
เก่ง
น้องแก้มกินหมดทุกวันแล้วเหรอคะ
น้องแก้มจุกเหรอคะ น้องแก้มตักเนื้อให้ เนื้อแบบไม่มีมันตามที่พีต้องการทุกอย่างเป๊ะ
เป๊ะ
ตอนแรกจะเอาปลามาให้แล้ววันนี้แต่ว่าเยอะแล้วหลายอย่างน่าจะอยากกินหมูมากกว่าหมูมันน่าจะอร่อย
ดีมากเก่งมาก
เปล่าปลามันต้องสามร้อยกว่าบาทแพงเกินเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า
ปลาคือปลาแซลมอนเหรอ
ใช่
มันแพงไปเหรอ
มันแบบไปดูอีกก้อนหนึ่งก็ขี้เกียจเรียกคนมาหยิบอันนี้ก็แบบ คือสามร้อยไม่ว่าแต่ว่าไม่รู้มันจะโอเคหรือเปล่าก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวท้องเสีย
โอ้
ก็เลยไปเอาเนื้ออันนี้มาแทน
อันนี้ มันเป็นเนื้อที่ไม่มีมันเลยนะครับดีมากอันนี้มันมีไส้กรอกอีสาน
ของยายจุ๋ม
อ๋อ ทำเองด้วยเหรอทำไงคะ
เกินไป ซื้อเป็นสำเร็จ
อ๋อ
เล่าเรื่องกระทะเล่าแล้วเมื่อกี้ยายจุ๋มแรงเกิน
เรื่องอะไรครับ
ยายจุ๋มบอกว่าพี่ปีดเขาต้องซื้อแต่กระทะดีๆงั้นหนูบอกว่าบ้านเราก็ซื้อดีเหมือนกัน
ไม่กระทะนี้เป็นกระทะที่ราคาย่อมเยาและดีครับเราเลือกแต่ของดี
หนูบอกว่ายี่ห้อเดียวด้วยกันยี่ห้อเดียวกันด้วยซ้ำ
มาใช่เหรอ
เย่เย่เย่ พี่จุ๋มเขาบอกวันนี้เขาจะไปวิ่งเป็นเพื่อนพี่พีทนะ
วันนี้เหรอ ผมก็จะวิ่งเป็นเพื่อนพีทเหมือนกัน
พี่จุ๋มบอกว่าพี่จุ๋มจะไปวิ่งเป็นเพื่อนคุณพีทไง พี่จุ๋มจะไปวิ่งเป็นเพื่อนคุณพีทได้เหรอ
พี่จะดีค่ะ
แม่เขาก็ไปหาลูกชายสุดที่รักเขาเหมือนกันนะ
ใคร
คุณลี เขาไปหาบ่อยอยู่นะ
ก็ดีแล้วอ่ะทำไม
ฉัน
อืมก็จะได้
อ่ะ
ว่าอีบิว
ไหมอ่ะ
ฉันว่า แม่คะรักแม่ที่สุดเลยชัวร์
คืออะไรอ่ะ
หลังคาบ้านยังไม่บายอะไรอย่างเงี้ยตัวช่วงเนี้ย สร้างบ้านอยู่รักแม่สุดๆละ นี่เอาอะไร
อร่อยมาก
อะไร
หมู ประทับใจมาก
บ้าจริง
หมูแบบมันเป็นเกาหลีแบบเกาหลีอะครับ ฮะ
จุ่มเรียกว่าขยะเปลือกเปิดไปทิ้งให้หมดเลยนะเดี๋ยวเขาเห็น
เฮ้ยแกมาเขากลับมา
อือหือ
แกไหม
พอรอจนเฮ้ยลืมกินชีส
ถ่ายเทป
ทำไงอะครับ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ทัน
กินไม่ไหวแล้วพี่พีหนูอ่ะ
กินไปเยอะเหรอ
พี่จุ๋มหนูลืมกินชีสเก็บไว้ก่อนแล้วกัน จริงหนูกินไปเยอะมาก วันนี้หนูรีทำอย่างนี้
กันหนูเหรอ
แต่
แบบ
อืม
บอกแก๊สไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่แต่ว่าหมูดีมาก ดีแบบ เหมือนร้านเลย เหมือนร้านที่เราชอบไปอ่ะ
ตรงตรงที่เขาถ่ายรูปใช่ไหมคะ
อ๋อ
อืม
ที่อยู่ในห้างที่บุ๋มชอบไปออกคือว่า
อืม
โอเค
นี่พี่จุ๋มลองดมดิ
อันไหน
ทำไมรสชาติมันออกมาเป็นอย่างนี้ได้อะ
ถ้าใช้แบคทีเรียด้วย
เข้านะคะ อืมหอมเนาะ
ดมเด็กพี่พีท
เขาเอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มซอสเอ้ยซอสมันที่แบบเป็น
โอ้หอม
ของเด็ก
ซอสหมักนะคะ
จะดีของเด็กปะ
อ๋อซื้อหมูมาแล้วก็ใส่ซอสหมัก
ใช่ค่ะเขาเขาก็มีซอสที่เขาขายตามไอ้นี่เราก็ซื้อมาหมักได้ไหม
จุ๋ม ไม่มีอันนี้มันเป็นสำเร็จมา
อะไร หมายถึงว่าเขาเวลาเขาหมักน่ะเขาก็ใช้
จุ๋มอย่าพูดบอกเผยความจริงเดี๋ยวคนชาวบ้านเขารู้หมดว่าเรากินทำยังไงมา
เขา มันมีหลายยี่ห้อบางยี่ห้อมันก็ไม่อร่อย
แล้วฉันอยากให้เธอเห็นหน้าไอ้จุ๋มมากทำงี้ มันมีหลายยี่ห้อบางยี่ห้อมันก็ไม่อร่อย
มันหลายยี่ห้อจริงเราไม่รู้หรอกว่ายี่ห้อไหนอร่อยยี่ห้อว่าแต่เรารู้แล้วไง
อยากให้เห็นจริตหน้ามันไม่ใช่แค่หนูเมื่อกี้พี่พีเห็นหน้าเขาปะ
ก็ปกติอ่ะ
ปกติเขาคนอื่นพูดเขาก็มันก็มีหลายยี่ห้อ
คุณเอาไปเลยพี่ อืม
มันมีหลายยี่ห้อบางยี่ห้อมันก็ไม่อร่อย
อืม